สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันนี้ถือว่าเป็นวันวันเสาร์ปลายเดือนมีนาคมนะครับ สถานการณ์มันล่าสุดนะครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาราคา ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับแบบไม่แตะเบรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในช่วงนี้ปกติจะเป็นช่วงปลายฤดูกาล มันสำปะหลังที่ออกน้อยแต่กลับกลายเป็นว่า ราคามันร่วงลงแล้วก็มันที่คิดว่าออกน้อยกลับไม่ใช่ออกน้อยนะครับกลายเป็นว่าออกเยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตในส่วนของราคานะครับว่าเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะราคาโรงแป้งนะครับที่ไหลลงต่อเนื่องไม่ติดเบรกนะครับไหลลงมาหลายวันแล้วเช่นเดียวกับลานนะครับ ก็ยังคงลงต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของสอเกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากวิตามินเสริมล้นไร่นะครับ ก็เร่งการเจริญเติบโตนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่กำลังจะปลูกมันช่วงนี้ใช้ในการแช่ท่อนพันธุ์มันได้นะครับหรือ พอปลูกไปแล้วมันประมาณ ประมาณสามสิบวันนะครับหรือเริ่มที่จะแตกใบแล้วก็ฉีดได้นะครับก็จะไปเร่งการเจริญเติบโตของใบแล้วก็ลำต้นนะครับ ฉีดได้ทุกสิบห้าวันครับ หนึ่งซองใช้ได้ยี่สิบไร่นะครับมีราคาพิเศษให้สำหรับพี่น้องที่รับชมในส่วนของสอเกษตรวันหยุดนะครับสามารถโทรสั่งซื้อหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดได้จากเบอร์ข้างล่างนี้หรือจะสแกนไลน์สั่งซื้อก็ได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนในส่วนของ สอเกษตรวันหยุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคามันกันนะครับ หลายๆพื้นที่ลงต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ราคาลานหลายลานไปเหยียบเบรกกันยังไม่เหยียบเบรกนะครับ ยังลงต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโรงแป้งที่สำคัญหลายๆโรงก็มีการแจ้งราคาลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่โรงแป้งท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปโดยการแจ้งในส่วนของราคามันสำปะหลังที่ท่านผู้ชมขายได้หรือว่า โซนที่ท่านผู้ชมอยู่มีราคาเท่าไหร่นะครับจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณในส่วนของหลายๆท่านที่แจ้งราคามันมานะครับ สำหรับราคาของบริษัทชาวดีอีสานนะครับในเช้าวันนี้นะครับราคาปรับลงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทเก้าสิบนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทห้าสิบนะครับ ชาวดีอีสานอยู่แถว กุมภาวาปีอุดรนะครับราคานี้เป็นราคามันไร่นะครับถ้าเป็นมันลานราคาจะต่ำกว่านี้ลานที่จะไปส่งก็ โทรเช็คราคาก่อนนะครับราคาตรงนี้ย้ำว่าเป็นราคาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่นะครับหรือรถเล็กนะครับ ชาวดีอีสานนะครับ ไปดู บริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับแป้งมันแสงเพชรราคาล่าสุดก็ลงมากราวรูดเช่นเดียวกันนะครับจาก สี่บาทสี่สิบ ใน สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ณปัจจุบัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ก็ราคานี้เป็นราคามันไร่นะครับถ้ามันลานต้องโทรติดต่อดูนะครับเพราะว่าบางครั้งในส่วนของบริษัทแป้งมันแสงเพชร ไม่รับในส่วนของมันลานนะครับช่วงนี้ก็ไหลลงต่อเนื่องนะครับอยู่ที่หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับ ไปดูบริษัทแก่นเจริญนะครับแก่นเจริญราคา ตรงนี้มาโชว์นี่วันที่ยี่สิบแปดนะครับแต่อัปเดตล่าสุด เมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม ร่วงลงแรงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสิบห้า สตางค์ครับย้ำว่า สามบาทสิบห้า สตางค์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาท ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ร่วงลงมา ยี่สิบ ตังค์นะครับในส่วนของบริษัทแก่นเจริญนะครับอยู่แถว อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นแกล้งลงทุกวันนะครับในส่วนของแก่นเจริญนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไหลลงไม่แตะเบรกนะครับ บริษัทจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับบ้านธาตุตำบลธาตุนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็ยังคงลงต่อแต่ว่าลงในลักษณะที่ว่าไม่ไม่ คือมีเบรกบ้างลงนะครับ เบรกแล้วก็ลงนะครับเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับราคาอัปเดตล่าสุดยี่สิบเก้ามีนารับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ โชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับ ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของบริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับ บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับ ราคาล่าสุดนะครับ ร่วงลงมาอีกห้าตังค์เช่นเดียวกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทแปดสิบห้า สตางค์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับก็ถือว่า ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ซี เค มันสำปะหลังนะครับ ซี เค นี่อยู่ที่เส้น สีธาตุวังสามหมอนะครับอุดรธานี สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมราคาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้อาจจะมีไหลลงต่อนะครับท่านผู้ชมที่จะไปขายโทรเช็คดูก่อนนะครับราคาลงทุกวันนะครับ ลงทุกวันไม่แตะเบรกอีสานพรีเมียมสตาร์ทนะครับบริษัทอีสานพรีเมียมสตาร์ทท่าคันโทกาฬสินธุ์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับอีสานพรีเมียมสตาร์ทนะครับ ก็ ราคามีไหลลงทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่จะไปส่งโรงแป้งโทรเช็คก่อนนะครับ บริษัท แก่นสิริสตาร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปรับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีค่าเบรกสิบสตางค์ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสี่สิบ นะครับบวกค่าเบรกสิบสตางค์นะครับแล้วก็ ต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าเบรกสิบสตางค์ซื้อที่ สามบาทยี่สิบ นะครับ ก็ ราคามันไร่เกษตรกรนะครับถ้ามันลานอาจจะต้องโทรเช็คนะครับบาง บางโรงแป้งในช่วงนี้หยุดรับซื้อมันลานนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปขายโทรเช็คก่อนนะครับ ในส่วนของชัยภูมิอินเตอร์ชัยภูมิสตาร์ท วันนี้ซื้อมันเป็นวันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะปิดนะครับ พรุ่งนี้เริ่มปิด นี่คือในส่วนของราคา ที่โรงแป้งแต่ละโรงแจ้งมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลภาพรวมราคาจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังบ้างนะครับขอบคุณข้อมูลจากโรงงานสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ดูมันเส้นนะครับก็ยังไหลลงต่อเนื่องนะครับ เลยเจ็ดบาทไปแล้วนะครับเลยเจ็ดบาทไปแล้ว บางปะกงเจ็ดบาทเก้าสิบถึงแปดบาทห้านะครับ ชลบุรีแปดบาทถึงแปดบาทสิบเนินหินเจ็ดบาทแปดห้านะครับลงไปเรื่อยๆนะครับเจ็ดบาทแปดสิบถึงแปดบาทนะครับบางไทรนะครับ นครหลวงเจ็ดบาทแปดสิบถึงแปดบาทนะครับ ท่าเรือแปดบาทเจ็ดบาทแปดสิบนะครับ สระบุรีเจ็ดบาทแปดสิบ ลพบุรีเจ็ดบาทแปดสิบนะครับถอยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคามันเส้น ส่งออกก็ยังคงที่อยู่นะครับส่งออกในส่วนของตลาดจีน สองพันสองร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ หยวนต่อตันนะครับ ในขณะที่ มันเส้นส่งออกไทย สองร้อยสี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ เหรียญเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แป้งมัน ห้าร้อยสี่สิบถึงห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แป้งมันแป้งมันยังราคาสูงอยู่นะครับท่านผู้ชมในส่วนของ ข้อมูลราคามันตรงนี้นะครับ ในส่วนของมาดูหัวมันสดบ้างนะครับภาพรวมที่สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยรวบรวมไว้นะครับ ชลบุรีนะครับสามบาทสิบห้าถึงสามบาทสามสิบต่อกิโลกรัมนะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคายังทรงตัวนะครับ ระยองสามบาทสามสิบห้านะครับราคาทรงตัวฉะเชิงเทราสามบาทสามสิบห้าถึงสามบาทสี่สิบเก้านะครับ สระแก้วสามบาทยี่สิบถึงสามบาทสามสิบห้าต่อกิโลกรัมนะครับราคายังคงที่นะครับ แต่ราคาภาพรวมนะครับสังเกตดีๆราคาเริ่มที่จะหลุดคือราคาต่ำกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังปีนี้นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมมาดูภาคอีสานนะครับนครราชสีมานะครับ ราคาร่วงลงต่อนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบห้าถึงสามบาทหกสิบนะครับร่วงลงมาจากเมื่อวานนี้ อีกประมาณสิบสตางค์นะครับ กาฬสินธุ์ยังลงต่อนะครับไม่หยุดนะไม่แตะเบรกสามบาทสิบห้าถึงสามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของราคามันรวม ร้อยเอ็ดลงต่อนะครับลงแรงด้วยนะครับ จากวันก่อนสามบาทห้าห้าวันนี้เหลือสามบาทยี่สิบนะครับลงแรงนะครับ มหาสารคามสามบาทสี่สิบราคาคงที่ขอนแก่นลงต่อนะครับสามบาทห้าห้าเป็นสามบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมอุดรธานียังลงต่อนะครับอุดรธานีล่าสุดตอนนี้สามบาทห้าห้านะครับ ในส่วนของราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของราคา กากแห้งก็ยังคงที่นะครับแล้วก็ราคาแป้งมันสำปะหลังก็ยังคงที่นี่คือในส่วนของราคารับซื้อมันนะครับที่ มีแนวโน้มว่าจะลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็คือ อัปเดตข้อมูลล่าสุดก็คือราคาไหลลงต่อนะครับไหลลงต่อเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ ซึ่งก็น่าจะ มีปัจจัย หลักๆนะครับ ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้ก็คือปีนี้มันแห้งหรือว่ามันเส้นราคาลงไปนานนะครับลงลงต่อลงก่อนหัวมันสดนะครับลงไปเรื่อยๆในขณะที่หัวมันสดราคายังสูงนะครับทำให้พี่น้องที่ทำลานไม่มีการทำมันเส้นในช่วงนี้เอามันเส้นที่แทนที่จะเป็นมันตากที่ลานมาส่งที่โรงแป้ง ทำให้มันในโรงแป้งเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลทำให้ราคาร่วงลงแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งปีนี้ฝนมาเร็วนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม ท่านผู้ชมเจอฝนไปสามรอบแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะประมาณวันที่สิบนิดๆนะครับแล้วก็กลางเดือนวันที่สิบเก้า ยี่สิบแล้วก็ปลายเดือนนะครับณเวลานี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องซึ่งก็ส่งผลทำให้ในส่วนของ มันสำปะหลังออกเยอะพี่น้องเกษตรกรเร่งขุดนะครับ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ปกติทุกปีเนี่ยปีนี้ไม่ได้เช็คข้อมูลนะครับทุกปีในช่วงนี้จะมีในเรื่องของมันจากต่างประเทศเข้ามานะครับมันจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวแล้วก็ ประเทศกัมพูชานะครับแต่ปีนี้ไม่ไม่ชัวร์นะครับแต่อัปเดตข้อมูลที่เช็คจากโรงแป้งจริงๆก็คือในส่วนของมันออกเยอะช่วงนี้ ปัจจัยหลักที่มากกว่าปีที่แล้วจริงๆก็คือในเรื่องของ มันเส้นนะครับที่ตากไม่ได้ส่งผลทำให้มีการส่งมันเข้าโรงแป้งเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ราคา มันในโรงแป้ง ร่วงลงนะครับมันไปติดอยู่ที่โรงแป้งตอนนี้ประมาณสองคืนนะครับพี่น้องที่ทำลานช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงประคองตัวใครเก็บตัวน้อยที่สุดถือว่าเก่งนะครับปีนี้ในช่วงนี้หลายๆลานก็ปิดไม่รับซื้อนะครับเนื่องจากว่าไม่มีที่ขายแล้วก็ไปขายแล้วก็ราคาร่วงในขณะเดียวกัน น้ำหนักก็หายราคาก็ลงทุกวันนะครับลานก็ลงตามแทบไม่ทันนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆข้อมูลจากโรงแป้งนะครับแล้วก็ข้อมูลจากสมาคมที่เกี่ยวข้องที่เผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ